สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่พอดแคสต์ออกแบบความสุข คืนนี้คุณกำลังอยู่กับซีรีส์พิเศษ Good Nigth Story เรื่องเล่าก่อนนอนที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณเป็นประจำ และคืนนี้ผมอยากจะชวนคุณไปรู้จักกับเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเกิดมาท่ามกลางความเงียบและความมืดมิด ไม่มีแสง ไม่มีเสียง แต่เธอกลับสร้างเสียงสะท้อนในโลกใบนี้ได้ดังยิ่งกว่าผู้ใดครับ เธอคือเฮเลน เคลเลอร์ หญิงสาวที่ตาบอดและหูหนวกตั้งแต่วัยเยาว์ แต่กลับเปลี่ยนความมืดมิดในชีวิตของเธอ ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจของคนทั้งโลก คืนนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับเธอ แบบลึกซึ้งมากกว่าข้อความสั้นๆที่คุณเคยได้ยิน มากกว่าคำว่า ตาบอดหูหนวก เพราะเฮเลนไม่ใช่แค่หญิงสาวผู้พิการ แต่เธอคือเครื่องพิสูจน์ว่า ไม่มีอะไรปิดกั้นแสงสว่างในใจของมนุษย์ได้ หากหัวใจนั้นยังไม่ยอมแพ้ บทเริ่มต้นของความมืด เฮเลน เคลเลอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ในเมืองเล็กๆ ชื่อทัสคัมเบีย ในรัฐอลาบามา เธอเกิดในครอบครัวที่มีฐานะพอสมควร พ่อของเธอเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น และแม่เป็นหญิงสาวผู้มีหัวใจอ่อนโยน ในวันที่เฮเลนลืมตาดูโลก พวกเขาไม่รู้เลยว่า เด็กหญิงตัวน้อยน่ารักคนนี้ จะกลายเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่เปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาล วัยทารกของเฮเลนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เธอเป็นเด็กที่ฉลาด เรียนรู้ไว และมีดวงตาที่สดใส แต่ทว่า โชคชะตากลับโหดร้าย เพราะเมื่อเธออายุได้เพียง สิบเก้า เดือน เธอมีไข้สูงจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด และเมื่อไข้ลดลง ทุกคนคิดว่าเธอหายดีแล้ว แต่สิ่งที่ผู้เป็นพ่อและแม่ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับเธอตลอดเวลาสังเกตเห็น คือเธอไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียกอีกเลย และดวงตาเล็กๆคู่นั้นไม่จับจ้องสิ่งใด แม้ว่าทั้งสองคนพยายามจะสังเกตปฏิกิริยา หรือพยายามจะทดสอบสิ่งใดกับเฮเลนก็ตาม โรคไข้สมองอักเสบ หรือเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ได้พรากสายตาและการได้ยินของเธอไป ในวัยที่เธอเพิ่งเริ่มต้นการรู้จักคำว่าเสียงและแสง ในครั้งนั้น โลกทั้งใบของเธอก็ดับวูบลงโดยไม่มีคำเตือน ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าวันหนึ่งถ้าคุณลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วไม่เห็นแสงสว่าง และไม่สามารถได้ยินเสียงใครอีกเลยตลอดชีวิต ทุกสิ่งที่เหลือคือความเงียบและความมืดมิด นั่นคือโลกที่เฮเลนต้องเผชิญตั้งแต่วัยเยาว์ เธอไม่เคยเห็นแสงดาว และไม่เคยรู้ว่าสีของท้องฟ้าเป็นอย่างไร เคยได้ยินเสียงพ่อและแม่ หรือเสียงนกร้องได้เพียงสิบเก้าเดือนเท่านั้น ทุกอย่างในโลกของเธอ คือความมืดและเงียบ ในวัยเด็ก เฮเลนต้องพยายามหาวิธีสื่อสารกับคนรอบๆตัว เธอใช้ท่าทางดึงมือแม่เพื่อบอกความต้องการ แต่ก็ทำได้เพียงสื่อสารแบบง่ายๆเท่านั้น และเมื่อเธอโตขึ้น เธอเริ่มรู้สึกถึงกำแพงระหว่างตัวเองกับโลกอีกใบ เด็กหญิงตัวน้อย เริ่มมีความโกรธเกรี้ยว เธอกรีดร้อง ทุบตี โยนสิ่งของ เพราะเธอไม่สามารถสื่อสารความรู้สึก และความคิดในหัวใจของเธอได้ ไม่มีใครเข้าใจเธอ และเธอก็ไม่สามารถเข้าใจใครได้ ความเหงา ความโดดเดี่ยว และความสิ้นหวัง เริ่มแผ่ซ่านอยู่ในโลกที่ไม่มีแสง และเสียงของเธอ และมันได้ทำลายหัวใจของเด็กหญิง วัยเพียงไม่กี่ขวบอย่างช้าๆ พ่อแม่ของเฮเลนมองดูลูกสาวสุดที่รัก ที่กลายเป็นเด็กโกรธเกรี้ยวและสับสน พวกเขาพยายามทุกวิถีทางที่จะหาทางช่วยเหลือเธอ แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร กระทั่งวันหนึ่ง โชคชะตาได้นำพาหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเฮเลน เธอคือคนที่มีหัวใจแข็งแกร่ง พอที่จะพาเฮเลนเดินออกจากความมืด เธอชื่อว่า แอน ซัลลิแวน แสงแรกในความมืดจากครูแอน ซัลลิแวน ในวันที่เฮเลน เคลเลอร์ อายุหกขวบ โลกของเธอยังคงมืดมิด เงียบงัน และเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ครอบครัวของเคลเลอร์ได้ยินชื่อของแอนซัลลิแวน หญิงสาววัยเพียง ยี่สิบ ปี ที่เพิ่งจบจากโรงเรียนสำหรับคนตาบอด เธอไม่ใช่ครูที่มีชื่อเสียง แต่เธอคือผู้หญิงที่มีหัวใจเต็มไปด้วยไฟและความมุ่งมั่น เพราะเธอเองเคยรู้จักความมืดอย่างลึกซึ้งมาก่อน แอนเคยเป็นเด็กกำพร้า สายตาของเธอเคยเจ็บป่วยจนเกือบมองไม่เห็น เธอเติบโตในบ้านเด็กกำพร้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ชีวิตของเธอไม่เคยง่าย และอาจเป็นเพราะเธอเคยอยู่ในความมืดของชีวิต เธอจึงรู้ว่าความสิ้นหวังหน้าตาเป็นอย่างไร ในวันแรกที่แอนเดินทางมาถึงบ้านของเฮเลน ทุกคนบอกกับเธอครับว่า เด็กหญิงคนนี้ดื้อรั้น ควบคุมไม่ได้ และไม่มีใครสอนเธอได้ แต่เมื่อแอนพบกับเฮเลนครั้งแรก สิ่งที่เธอมองเห็นไม่ใช่ความดื้อรั้น หรือความวุ่นวาย แต่เธอเห็นเด็กหญิงตัวน้อยที่ถูกขังอยู่ในคุกของความมืดมิด เด็กหญิงที่ตะโกนร้องด้วยภาษาของความโกรธ เพียงเพราะไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เธออยากบอก แอนไม่ได้เข้ามาเป็นแค่ครูครับ แต่เธอเข้ามาเป็นเพื่อน เป็นพี่สาว และเป็นแสงแรกในโลกที่มืดสนิทของเฮเลน ในวันแรกที่พวกเขาเจอกัน เฮเลนเอื้อมมือออกไปสำรวจใบหน้าของแอน เธอใช้ปลายนิ้วลูบไล้ทีละน้อย เพราะในโลกของเธอ การสัมผัสคือสายตาเดียวที่มี แอนรู้ดีว่าถ้าเธออยากสอนเฮเลน เธอต้องสอนด้วยมือและหัวใจ วันแรกๆของการอยู่ร่วมกัน เต็มไปด้วยการต่อสู้ เฮเลนยังคงโมโห ทำร้ายตัวเองและแอน เธอขว้างปาข้าวของ ต่อต้านทุกๆอย่าง แต่แอนไม่เคยยอมแพ้ เธอเขียนคำศัพท์ลงบนฝ่ามือของเฮเลนทีละตัว ใช้นิ้วสะกดคำว่า D O L L ที่แปลว่าตุ๊กตา วางตุ๊กตาไว้ในมือเฮเลน และเขียนคำนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เฮเลนเรียนรู้ที่จะเลียนแบบการสะกดคำด้วยมือ แต่ยังไม่เข้าใจความหมายของมัน วันแล้ว วันเล่า แอนนั่งอยู่ข้างเธอ สะกดคำลงบนมือเธอ แม้จะโดนเฮเลนผลักไส แม้จะโดนเฮเลนทำร้าย แต่แอนไม่เคยท้อแท้ เพราะเธอรู้ว่าเด็กหญิงคนนี้กำลังรอแสงแรกในชีวิตอยู่ วันแรกที่จะเปลี่ยนชีวิตของเฮเลนตลอดไป มาถึงในเช้าวันหนึ่งของเดือนเมษายน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด แอนพาเฮเลนออกไปเดินข้างนอก พวกเขาเดินไปยังบ่อน้ำเล็กๆหลังบ้าน เฮเลนไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่แอนจับมือของเฮเลนไว้ และเปิดน้ำจากปั๊ม ให้ไหลลงบนมือของเฮเลน ในขณะที่หยดน้ำเล็กๆ ไหลลงบนมือของเธอนั้น เฮเลนใช้มืออีกข้างหนึ่ง สะกดคำว่า ดับเบิลยู เอ ที อี อาร์ ลงบนฝ่ามือของเฮเลนทีละตัว ทีละครั้ง พร้อมเสียงกระซิบเบาๆว่า นี่คือน้ำ ทุกอย่างที่เฮเลนเคยสัมผัส เคยรับรู้ กลายเป็นความเข้าใจครั้งแรกในชีวิต เธอเริ่มตระหนักว่า สัญลักษณ์บนมือของเธอมีความหมาย โลกนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่าอีกต่อไป ทุกสิ่งรอบตัว มีชื่อ มีชีวิต เฮเลนบรรยายเหตุการณ์นั้น ภายหลังว่า ทันใดนั้น ฉันสัมผัสได้ถึงสิ่งที่แปลก และน่าอัศจรรย์ที่สุดในชีวิต ฉันเข้าใจว่าน้ำเย็นๆที่ไหลลงบนมือฉัน มีชื่อเรียกว่าน้ำ และเธอคนที่ถือมือฉันอยู่ คือผู้ที่เปิดโลกใบใหม่ให้แก่ฉัน ในวันนั้นเอง เฮเลนเริ่มเรียนรู้ศัพท์คำอื่นๆ เธอไม่หยุดถาม ไม่หยุดสัมผัส ไม่หยุดอยากรู้ จากเด็กหญิงที่เคยทุบตีและกรีดร้อง เธอกลายเป็นเด็กหญิงที่เงี่ยหูฟังโลกทั้งใบ แม้ว่าเธอจะไม่ได้ยินเสียงใดเลยก็ตาม บทเรียนของความอดทนและการไม่ยอมแพ้ หลังจากวันที่เฮเลนค้นพบว่าทุกสิ่งในโลกนี้มีชื่อ ชีวิตของเธอไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอเริ่มเรียนรู้วันละหลายสิบคำ เธอเดินไปทั่วบ้าน จับทุกสิ่ง และให้แอนสะกดชื่อของมันลงบนฝ่ามือ เธอเรียนรู้คำว่าแม่ พ่อ บ้าน ขนมปัง ดอกไม้ และเธอเรียนคำใหม่ๆทุกวัน ด้วยความหิวกระหายทางปัญญา ไม่ใช่แค่คำศัพท์เท่านั้น แอนสอนเฮเลนเกี่ยวกับความคิด ความรู้สึก และคุณค่าของมนุษย์ เพราะแอนเชื่อว่า มนุษย์ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพียงเพื่อเอาตัวรอด แต่เพื่อเข้าใจและมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง เส้นทางของเฮเลนไม่เคยง่าย การเรียนรู้ของเธอเต็มไปด้วยอุปสรรค เพราะเธอต้องเรียนทุกอย่างผ่านการสัมผัส ต้องจับ ต้องแตะ ต้องรู้สึก และต้องสร้างภาพในใจของสิ่งที่เธอมองไม่เห็นและไม่ได้ยิน เธอต้องต่อสู้กับความเหนื่อยล้า ความท้อแท้ และความรู้สึกว่าทำไมฉันถึงต้องลำบากขนาดนี้ บางคืนเธอร้องไห้ และบางวันเธอพานกับครูที่สอนเธอ แต่แอนผู้เป็นทั้งครู พี่สาว แสงสว่าง และเสียงที่ได้ยิน กลับไม่เคยยอมแพ้ เธอยืนเคียงข้างเฮเลนทุกวัน กุมมือเล็กๆนั้นไว้ และสอนเธอว่า ชีวิตไม่ได้ใจดีเสมอไป แต่มันจะใจดีที่สุด เมื่อเราไม่ยอมแพ้ต่อมัน เส้นทางแห่งการศึกษาจากความมืดสู่ปัญญา เมื่อเฮเลนอายุได้แปดขวบ แอนพาเธอเดินทางไปยัง Perkins School for the Blind ที่เมืองบอสตัน โรงเรียนแห่งนี้เปรียบเสมือนประตูบานใหม่ ที่จะพาเธอเดินเข้าสู่โลกของความรู้และความฝันที่ยิ่งใหญ่ เธอเริ่มเรียนรู้ตัวอักษรเบรล เริ่มเรียนพูด แม้ว่าเธอจะไม่เคยได้ยินเสียงของตัวเอง เฮเลนฝึกอ่าน ฝึกเขียนด้วยวิธีที่ยากที่สุด ทุกตัวอักษรคือการฝ่าฟัน ทุกคำคือการต่อสู้กับความเงียบและความมืด เธอใช้เวลาหลายปีเพื่อเรียนรู้สิ่งที่คนทั่วไปใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือน แต่เฮเลนไม่เคยหยุด เพราะในหัวใจของเธอมีเปลวไฟแห่งความหวังที่แอนได้จุดขึ้นมา เมื่อเธออายุ สิบสี่ ปี เธอได้เข้าเรียนที่ Horace Mann School for the Deaf และต่อมามาศึกษาต่อที่ Radcliffe College ในยุคที่ไม่มีเทคโนโลยีสำหรับคนพิการ ไม่มีสื่อช่วยสอน ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก เฮเลนเป็นคนแรกในโลกที่ได้เป็นคนตาบอด หูหนวก และสามารถเรียนจบปริญญาตรีได้ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เธอสำเร็จการศึกษาจาก Radcliffe College ในวัย ยี่สิบสี่ ปี และได้รับเสียงยกย่องจากคนทั่วโลกว่า หญิงสาวผู้ไม่มีแสง ไม่มีเสียง แต่มีปัญญาสว่างไสวกว่าใคร จากนักเรียนสู่แรงบันดาลใจของโลก หลังจากเรียนจบ เฮเลนไม่ได้หยุดการศึกษาเพื่อตัวเองเท่านั้น เธอตัดสินใจใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น สำหรับคนที่เหมือนเธอ และสำหรับทุกคนที่กำลังสิ้นหวัง เธอเริ่มเขียนหนังสือเล่มแรกของเธอ ชื่อ The Story of My Life หรือในภาษาไทยว่า เรื่องราวชีวิตของฉัน ซึ่งกลายเป็นหนังสือที่โด่งดังไปทั่วโลก จนถึงวันนี้ หนังสือเล่มนั้นยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายล้านคน เฮเลนไม่ได้หยุดแค่การเขียน เธอกลายเป็นนักพูด เธอเดินทางไปทั่วโลก ไปยังกว่า สามสิบห้า ประเทศ พบปะทั้งคนธรรมดา และผู้นำประเทศ เพื่อส่งต่อข้อความเพียงหนึ่งเดียว แม้ชีวิตจะมืดมนเพียงใด แสงสว่างยังคงรอเราอยู่ หากเราไม่หยุดค้นหา เธอต่อสู้เพื่อสิทธิของคนพิการ ต่อสู้เพื่อสิทธิของสตรี ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในสังคม และเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความไม่ยอมแพ้สำหรับคนทั้งโลก ความยากลำบากและความเป็นมนุษย์ของเฮเลน แม้ว่าโลกภายนอกจะมองเฮเลนเป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็ง แต่ในความเป็นจริง เธอไม่ใช่นางฟ้า ไม่ใช่นักบุญ เธอเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่มีความเจ็บปวด เหนื่อยล้า และบางวันรู้สึกหมดแรง มีบันทึกหลายครั้งที่เฮเลนเคยพูดกับแอนว่า ทำไมต้องเป็นฉัน เธอตั้งคำถามกับโชคชะตา เธอร้องไห้ในคืนที่เหนื่อยล้า เธอเคยรู้สึกโดดเดี่ยว แม้จะมีคนรักและชื่นชมเธอมากมาย เธอเคยบอกว่า คนที่น่าสงสารที่สุดในโลก คือคนที่มีดวงตา แต่ไม่มีวิสัยทัศน์ คำพูดนั้นไม่ได้กล่าวเพียงถึงคนตาบอด แต่มันเป็นคำเตือนถึงเราทุกคน ว่าต่อให้เรามองเห็นโลกภายนอก หากเราไม่รู้ว่าเรากำลังมองหาอะไร เราก็ยังคงหลงทางอยู่ดี และถ้าคุณรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตหนักเกินไป รู้สึกเหมือนเดินอยู่ในความมืด โดยไม่รู้ว่าจะไปทางไหน รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ขอให้คุณนึกถึงเฮเลน เด็กหญิงที่เติบโตมาในโลกที่มืดและเงียบ แต่ไม่เคยหยุดเดิน ไม่เคยหยุดพยายาม และไม่เคยหยุดรักตัวเอง แม้ในวันที่รู้สึกแย่ที่สุด เพราะเธอเชื่อว่าทุกความเจ็บปวดมีความหมาย ทุกบาดแผลเป็นเครื่องหมายของการเติบโต และในวันที่คุณรู้สึกล้มเหลว วันที่คุณรู้สึกว่าไม่เหลืออะไรแล้ว จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ แม้จะไม่มีใครเห็นน้ำตาของคุณ แม้จะไม่มีใครเข้าใจความเหนื่อยล้าที่คุณแบกอยู่ แต่มีคนที่เคยรู้สึกแบบเดียวกัน และเขาอยากบอกคุณว่า คุณทำได้ดีแล้ว คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่คุณต้องไม่หยุดความพยายาม คืนนี้ก่อนที่คุณจะปิดตาลง ลองถามตัวเองดูนะครับ ในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อย คุณเคยอนุญาตให้ตัวเองลุกขึ้นอีกครั้งไหม ในวันที่โลกดูเหมือนจะไม่เป็นใจ คุณยังคงมองหาแสงสว่างอยู่หรือเปล่า เพราะบางทีสิ่งที่เฮเลนอยากจะบอกกับเรา อาจไม่ใช่แค่ว่าเธอเป็นคนพิเศษ แต่อาจเป็นการกระซิบเบาๆว่า คุณเองก็มีแสงสว่างแบบนั้นอยู่ในตัวคุณ คืนนี้จงนอนหลับไปพร้อมกับความจริงข้อนี้นะครับ ว่าคุณไม่เคยอ่อนแอเกินไป และคุณไม่เคยล้มเหลว ตราบใดที่คุณยังไม่หยุดลุกขึ้นอีกครั้ง Good night ครับ ขอให้คุณนอนหลับฝันดี จากหัวใจของคนที่เชื่อในแสงสว่างในตัวคุณครับ